Movie Wanderer นะครับ วันนี้เรากลับมาในช่วง Known For อีกแล้วหลังจากห่างหายไปสักพักนึงเลยนะครับ Known For เป็นช่วงที่ ต้องคัดเลือกหน่อย มันไม่ใช่แบบว่าเอาใครมาพูดก็ได้นะครับ ก็ดาราคนนี้เป็นนักแสดงขวัญใจผมเหมือนกันนะครับ ผมเคยดูผลงานเขาหลายเรื่องก่อนที่เขาจะมาโด่งดังแบบเปรี้ยงป้างเอาแบบโด่งดังจริงๆนะที่คนไทยรู้จักกันมาจาก Fantastic Beasts นะครับ ก็คือนักแสดงคนนี้เลยนะครับ Eddie Redmayne คุณ Eddie Redmayne นะครับก็เป็นชาวอังกฤษเนาะเขาเกิดปี หนึ่งเก้าแปดสอง นะครับวันที่ หก มกราคมแล้วก็ ในครอบครัวเขาเนี่ยก็เป็น ครอบครัวชาวอังกฤษครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปคือเขาอ่ะเกิดมีเชื้อสายเนี่ยอังกฤษไอริชสกอตติชแล้วก็เวลส์นะครับก็คือเขาเกิดที่ลอนดอนเลยที่อังกฤษนะครับแล้วก็ ตอนร่ำเรียนมาเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าไงเป็นชั้นเรียนเป็น classmate นะครับกับเจ้าชายวิลเลียมด้วยแห่งราชวงศ์อังกฤษนะครับที่โรงเรียนเอตันเอตันคอลเลจนะครับก็เป็นเหมือนโรงเรียนแบบไฮโซโรงเรียนแบบของผู้ดีเชื้อพระวงศ์อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ เขาก็สนใจเรื่องของศิลปะครับตอนเข้ามหาลัยก็เรียนที่เคมบริดจ์นะครับเรียนมหา สาขาประวัติศาสตร์ศิลปะประมาณนั้นซึ่ง คือหน้าตาเขาเนี่ยเหมาะกับการแสดงหนังแบบพีเรียดมากหนังแบบย้อนยุคอะไรเงี้ยก็เคยแบบช่วงเดบิวต์นี้มีแสดงหนังเรื่องกับสการ์เลตโจแฮนสันด้วยนะครับ หลายๆคนรู้จักคุ้นเขาดีเนี่ยจากเรื่องไอ้ที่ผมบอกไปก็คือ Fantastic Beasts นะครับจาก Harry Potter ใช่ไหมเป็นแฟรนไชส์เดียวกันนะครับแล้วก็โด่งดังมากเพราะว่าด้วยความที่ คือหน้าตามัน
You've known for twenty-four hours.
หน้าตามันดูน่าสงสาร <laughs> คุณเอ็ดดี้เขาดูแบบ
An unregistered wizard set magical beast loose in New York.
หน้าตาดูเศร้าๆอะไรเงี้ย แล้วก็อ่าผมผมเจาะที่ Fantastic Beasts ก่อนคือ
Where is this man?
เรื่องเนี้ยมันแทบจะไม่ต้องรีวิวเนาะเพราะว่า มันเป็นไตรภาคใช่ไหมครับที่กำลังจะมีฉายต่อทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วอะทุกคนน่าจะเคยดูอยู่แล้วผมว่าคนดูหนังต้องรู้อยู่แล้วเป็นแฟรนไชส์ของ Harry Potter นะครับเป็นยุคก่อนที่จะเกิดเรื่อง Harry Potter นะครับเรื่องราวก็จะเกี่ยวกับสัตว์อ่าเขาเรียกว่าไง แบบสัตว์วิเศษอะไรต่างๆ and where to find them <laughs> สัตว์วิเศษต่างๆว่าแบบเอออยู่ที่ไหนยังไงแล้วก็เป็นคนเขียนแบบตำราเรียนนะครับวิชาเนี่ยวิชาสัตว์วิเศษเนี่ยที่แฮร์รี่พอตเตอร์รุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยเขาได้เรียนกันในยุคสมัยนั้นมันก็จะมีตัวละครนะครับหลายๆตัวที่เราคุ้น
I don't think I'm playing.
คุ้นคุ้นชื่อกันอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่เคยเห็นว่าตอนหนุ่มเป็นยัง
I ain't got the brains to make this up.
ไง อย่างอัลบัสดัมเบิลดอร์เนี่ยที่แสดงโดยจูดลอใช่ไหมแล้วก็มีตัวตัวเขาเองก็คือตัวอ่านิวต์ใช่ไหมครับนิวต์สกาแมนเดอร์แล้วก็จะมีนอกจากมีดัมเบิลดอร์ก็จะมีอาจารย์คนนู้นคนนี้มีกินเดลวอลที่เป็นตัวร้ายอะไรเงี้ยมันเป็นยุคที่ก่อนจะมีวอลเดอมอร์ด้วยซ้ำอะไรประมาณนั้น
We've lived in the shadows for too long.
ซึ่ง Fantastic Beasts ก็ตอนนี้ ภาคสามเนี่ย
I ask all of you,
วางโปรแกรมไว้ที่ปี หน้านะครับ
who does this protect?
สองพันสิบเอ็ด November ก็กว่าจะถึงตอนนั้น
Us
รอกันงำเหงือกเลยนะครับหนังเรื่องต่อไปเนี่ยที่ผมจะพูดถึงเพราะว่าผมเพิ่งดูแล้วพอผมดูเรื่องนี้ผมก็เลยถึงว่าเอ้ย เนี่ยอยากทำ Known For ของเอ็ดดี้แหละ นะครับก็คือหนังเรื่อง The Aeronauts นะครับเป็นหนังที่เกี่ยวกับ อ่า balloon pilot ครับเป็น นักบินบอลลูนนะครับสมัยก่อนตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ที่เขาแบบทำการสำรวจคือหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่สร้างมาจากเรื่องจริงครับตัวพระเอกเอ็ดดี้เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนนัก นัก อาอากาศวิทยาอะไรไม่ใช่
Find another madman to get in a balloon with. Perhaps that woman.
<laughs> ผมใช้คำถูกไหมคือเขาเป็นคนที่แบบว่าแบบนักวิทยาศาสตร์อะอะไรอย่างนี้แล้วกันส่วนนางเอกเนี่ยเป็นนักบินนะครับซึ่งสมัยก่อนจริงๆมันก็มีเกียนกีดกันเรื่องของเพศอะไรพวกนี้นะแต่ว่าที่นางเอกเนี่ยเรนเนี่ยครับได้ได้บินเนี่ยเพราะว่าสามีเก่าของเธอเนี่ยเป็นนักบินเหมือนกันแล้วเธอบินด้วยกันบ่อย หลังจากที่สามีเก่าเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตไปเนี่ยเธอก็เลยยังรับหน้าที่เป็นนักบินได้อยู่คือเหมือนได้เก็บวิชามาจากสามีเก่าประมาณนั้นแล้วก็ได้ทำภารกิจร่วมกันนะครับกับพระเอกเนี่ย
And so it begins.
อ่าคุณคุณนี่ไอเนี่ยของเราเนี่ยครับคุณเจมส์นะครับคุณเอ็ดดี้ก็ ขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศต่างๆก็ได้ค้นพบอะไรหลายๆอย่างเลยครับเพราะตั้งแต่สมัยปีหนึ่งแปดหกศูนย์เนี่ยเรายังไม่รู้เลยครับว่า ชั้นบรรยากาศอ่าบนฟ้าเนี่ยจะแบ่งเป็นชั้นบรรยากาศ ชั้นต่างๆต่างกันมีปรากฏการณ์อะไรบ้างที่เห็นเฉพาะข้างบนเท่านั้นอุณหภูมิเป็นยังไงความกดอากาศเป็นยังไงเนี่ย เฉพาะคนที่ขึ้นไปถึงจะรู้เท่านั้นนะครับแล้วก็เขามีแนวคิดว่าเขา อะ
Still no sign of them.
ถ้าเขาขึ้นไปเนี่ยเขาเก็บข้อมูลมาพอเขาจะสามารถ ทำนาย แบบว่า forecast อะ weather forecast ได้ซึ่งสมัยก่อนคำเนี้ยเป็นคำที่แบบเฮ้ยเพ้อเจ้อมันจะมาพยากรณ์อากาศได้ไงจะรู้ยังไงว่าอาทิตย์หน้าฝนจะตกไม่ตกอะไรเงี้ยเป็นแบบความเพ้อฝันชัดๆไม่มีทางทำได้อะไรเงี้ยแต่ปัจจุบันเราคือ มันก็เหมือนเป็นรากฐานครับ หลังจากที่เขาไปเก็บข้อมูลนู่นนี่นั่นแล้วก็หลังจากนั้นปัจจุบันเนี่ยทำให้เรามีวิทยาการที่ก้าวไกลขนาดนี้ซึ่งผมชอบอยู่แล้วครับหนัง based on true story แล้วก็เป็นหนังที่ เน้นการแสดงของตัวละครแค่ไม่กี่ตัวนะครับก็อย่างที่เห็นครับ นักแสดงสองคนขึ้นไปบนบอลลูนเรื่องราวมันก็ต้องเกิดแค่ตรงนั้นครับมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างก็จะมีการตัดสลับฉากครับว่า อะไรคือแรงจูงใจให้เขามาถึงจุดนี้ได้แล้วก็แบบ เขาฝ่าฟันอุปสรรคอะไรมาบ้างนะครับคะแนนไม่ค่อยดีนะ คะแนนได้แค่ หกจุดหก นะครับใน ไอ เอ็ม ดี บี ซึ่งผมรู้สึกว่าคะแนนเขาน้อยไปหน่อยผมว่าอาจจะเป็นเพราะว่า อืม ไม่รู้อะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าผมชอบไงผมรู้สึกว่าอาจจะได้คะแนนมากกว่านี้ได้คืออาจจะไม่มีไคลแม็กซ์อะไรขนาดนั้นก็ได้มั้งแต่ผมดูแล้วผมลุ้นนะผมลุ้นแบบ แบบเอ้ยจะจะเป็นยังไงจะรอดไหมจะแบบจะลุ้นยังไงเพราะเราไม่เคยรู้ประวัติของเขาเลยครับผมคิดว่าแบบถ้ามีคนใดคนหนึ่งตายเนี่ยมันก็ไม่น่าเซอร์ไพรส์นะเพราะว่ามันดูแบบมันเป็นปฏิบัติการที่น่ากลัวมากนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ผมพูดเยอะมากเลยสำหรับ Aeronauts นะครับ หลังจากนั้นอีกเรื่องนึงแล้วกันผมยกตัวอย่างของหนังของคุณเอ็ดดี้เนี่ยอีกเรื่องนึงที่เขาดังมากนะครับก็คือ The Theory of Everything นะครับ
You see how the men's shirts glow more than the women's dresses?
จริงๆมีอีกสามเรื่องนะ
Yes.
ผมพูดชื่อเฉยๆมี
Do you know why?
Les Miserables Danish Girl
Why? Hi. The washing powder.
แล้วก็ไอ้ Jupiter Ascending นะ
The fluorescence in the washing powder is caused by the U V light.
ครับที่เขาแสดงด้วย แต่วันนี้ผมจะพูดถึง The Theory of Everything เพราะว่าเขาได้รางวัลนะครับมาจากเรื่องนี้ด้วย
Why do you know that?
ส่วนตัวเขาได้ได้โนมินีแล้วก็ได้รางวัลเนี่ย ทั้ง
The universe is expanding.
Golden Globe ทั้ง Oscar นะครับ
If you reverse time, then the universe is getting smaller.
ได้รางวัลเยอะมากนะครับ Theory of Everything ก็
All right. Watch this. I reverse the process all the way back to see what happened at the beginning of time itself.
เห็น trailer ก็รู้เลยครับ เป็น เรื่องของ เรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนะครับ
Wind back the clock.
เขาชอบแสดงเป็นแบบว่า
Wind back the clock.
based on true story นะ
Until you get the universe born from a black hole exploding.
เป็น ของนักฟิสิกส์นะครับที่โด่งดังมาก ที่แบบใครก็ต้องรู้จักครับคนนี้ครับสตีเฟนฮอว์กิงนะครับ ซึ่งเล่าเรื่องเลยนะตั้งแต่
Called motor neuron disease.
ก่อนที่เขาจะประสบ
Life expectancy is two years.
เหตุที่เขาแบบเนี่ยมี
The brain.
การ ทุพพลภาพนะครับ
What about the brain?
ที่
The brain isn't affected.
มีอาการแบบนี้เกิดขึ้น เนี่ยเมื่อก่อนเขาใช้ชีวิตปกติครับ
The thoughts won't change. It's
เดินเหินได้ปกติ พูดจาได้ปกติดูแลตัวเองได้ เป็นวัยรุ่นปกติครับที่แบบว่า รักในฟิสิกส์นะครับ หลังจากนั้นเขาเกิด เหตุการณ์ขึ้นเนี่ยจนสุดท้ายเขาเป็นอย่างนี้นะครับ เรื่องราวเกิดยังไงบ้าง มันซึ้งครับ มันก็แบบ
This is going to be a very heavy defeat.
มันเห็น มันเป็นโรแมนติกนะผมว่า มันเป็นความรักที่แบบว่าความรักที่คนมีต่อกันน่ะแบบความรักมันไม่จำเป็นต้องเป็นสามีภรรยากันก็ได้ มันไม่ต้องอยู่ด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่า
He loves me.
ในเรื่องเนี้ยมันทำให้เห็นว่าความรักมีหลายมุมครับ แล้วก็เออผมว่าเขาโชคดีนะ ในโชคดีในความโชคร้ายครับ โชคดีที่
Brilliant.
เขายังมีคนรอบตัวที่ยังแบบว่ายังแคร์เขาอยู่ยังดูแลเขานะครับ ก็เป็นหนังที่ดีมากๆนะครับ ได้รางวัลออ สการ์ด้วยเรื่องนี้สำหรับ
He will never speak again.
The Theory of Everything นะครับ เอ่อเรื่องราวของ
It's American.
อ่าคุณเอ็ดดี้นี่ผมพูดถึงเขา
Is that a problem?
ประวัติเขาน้อยไปไหม เพราะว่าเน้นไปที่หนังเขาเยอะมากนะครับ เพราะว่า หนังเขาหนัง
One never knows from where the next great leap forward is going to
ดีๆเยอะ นะครับ อ่า fact ที่น่าจะพูดถึงเกี่ยวกับเขาอีกก็ นอกจากว่าเขาแสดงหนังพีเรียดหลายเรื่องแล้วเนี่ยเขาได้รางวัลรางวัลใช่ไหมครับที่ผมบอกไปออสการ์มีการถ่ายแบบด้วยนะเคยไปถ่ายแบบนิตยสารนะครับ คู่กับคาร่าเดลาวีนมาด้วยนะครับ แล้วก็ แสดงละครเวทีนะครับ เป็นนักแสดงที่สามารถ แสดงละครเวทีได้ ร้องเพลงแบบมีพลัง นะครับ ซึ่ง อันนี้น่าจะเห็นจากเลมิสลาฟเนาะในช็อตร้องเพลงเนี่ยแล้วก็อ๋อ ส่วนตัวเขาเนี่ยเขาเป็นเพื่อนสนิทนะครับกับทั้งทอมฮิดเดิลสตันนะครับหรือว่าโลกินั่นเองที่เรารู้จักกันดูในมาเวลกันอยู่แล้ว แล้วก็ เบเนดิกคัมเบอร์แบชนะครับ ด็อกเตอร์สเตนนั่นเองอ้าวนี่มีมาเวลสองคนแล้วไม่แน่ครับ เพื่อนสนิทสองคนแสดงมาเวลไม่แน่เอ็ดดี้จะได้ได้รับบทอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ครับในอนาคตเพราะว่ายังไม่ไปโผล่ใน ดี ซี นะมันก็เป็นไปได้ที่จะโผล่ในมาเวลนะครับ ก็ อันนี้เป็น Known For นะครับ เรื่องราวน่ารู้นะครับของเอ็ดดี้นะครับ คนที่หน้าตาแบบจิ้มลิ้มนะครับ แสดงเป็นผู้หญิงก็แสดงมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวเขาจะมีผลงานอะไรต่อไปเนี่ยก็ต้องรอชมกันครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ กองถ่ายอะไรต่างๆเขาก็ประสบปัญหาอะไรกันเยอะ นะครับ ก็ อย่างที่บอกไป Fantastic Beasts ปี สองพันสิบเอ็ด ก็ต้องดูครับว่า ช่วงนั้นจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีหนังอีกเรื่องสองเรื่องครับที่ผมเห็นรายชื่อมาที่เขาเป็นนักแสดงนะครับ The Good Nurse นะครับ The Trial of the Chicago Seven นะครับก็ต้องรอดูครับข่าวข่าวมีอัปเดตยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอ จบ อี พี นี้เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับ Known For คุณ Eddie Redmayne